เลยเอิญใช่ไหมคุณพ่อคุณพ่อหยังคะนี่
เดินมาพอดีเลย
คนเอิ้นเตงครับ
พ่อพ่อเต้งบ่
กระเตง
ครับ
พ่อเตง
จ้านี่ล่ะผู้เพิ่นอยู่หน้าติดกัน
อืม
เป็นอยู่นี่โดนแล้วเด้เนาะค่ะเนาะ
เพิ่นเพิ่นเอิ้นโคกอีหยังล่ะพ่อ
เป็นหน้ามูนบ่
เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นดงหนองใน
ดง
อืมดงน้อง
ดงหนองใน
ดงหน้องในเพราะว่าในในดงนี่มันมีหนอง
ใน
น้องนี่แหละครับหมองจกสา
นี่น้องนี่หวยน้อยน้อย
โอ้หนองนี่
น้องจกสานี่แหละ
บาดนี่เพื่อนหน้าเทมองนี่นี่ก็เป็นพ่ออันเห็นมาแต่เกิดแต่น้อยเลยเป็นบ่
ท่านหน่อยนามูลนามั่งนะ
โอ้น้ำมนต์น้ำมั่งพ่อแม่ปันให้
อันไหน
จ้าบาดนี้ประวัติมันเป็นจังไหนคือเว้าเป็นแต่ย่านแต่สันนี่
โอ้หันเบาใจกินมันก็มีแนวอยู่แล้วทำท่านได้แตก
เตี้ยมันมีอีหยังล่ะพ่อมันเป็นจังไง
มี มันก็เป็นเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นละที่
โอ้พุ่ม
ภูมิ
อืม
คือว่ามีงูเหลี่ยมใหญ่อันมานอนอยู่นี่อีถีบ่จ้า
อืมอืมอันหนึ่ง
แต่กี้เพิ่นว่าอยู่แล้วแต่กี้
ค่ะ
โอ้เป็นเป็นจังไดคือว่าอันเที่ยวมาเป็นทางเที่ยวบ่จ้าเพิ่นว่า
โอ้ แต่กี้ทางมันเพิ่นสิลงทางพุ่น
อุ้ยเห็นอีหลีบ่ค่ะ
หน้าตรงนี้แต่กี้เพิ่นผู้ใดเฮ็ดก็ป่วยตายอยู่
วายเขาเว้าเป็นตาย้านจังบัดเนี่ยทงเนี่ยทงนี้หรือว่า
ตรงตรง
ทงเนี่ย
ติดกันเลยติดกันเลย
ติดกันเนี่ยโอ้เป็นงูดำใหญ่บ่จ้ายินข่าวมาหมู่บ้านนี่ดอกบ่ได้ยินโดนเดิ
อืม เพิ่นวาจั่งซั้นล่ะแต่กี้
เห็นเลื่อยมาตัวตัวขาว่าซั่นอีหลี
เอาแต่คิดโค้งเดียวบอกมาขาหางหางตัวซ้ำหนึ่งไปขาคนแนวนั้นมันก็อยู่หน้าไป
อืม
ไม่ไปทางกองเฟื่อนเพิ่นขาลาดว่าก่อนเพียง
โอ้เพิ่นว่าตัวน้อยๆมาขางูว่าติ
อืมขางู
มาหอนบ่แม่น
โอ้ยหันหันบ่แม่นยามฝนนี่ตายแล้วงูซั่น
โอ้ขาขาเลยบ่ค่ะ สีหยังค่ะ
ที่ยื่นงูมันเฮาก็ว่างูสิงนะ
โอ้โห
งูเสียใหญ่
อย่าไปขามันเด้อ
ดำเปื้อละติ
โอ้ยดำปื้อเลยนะต้องมากินน้ำดูดิอะไร
อืมสาที่จกจกไม่นี่บ่
สาร บ่สาของผมนี่
โอ้ติดกันน่ะ
ครับ มาเรื่อย
คือเห็นเลย
เห็น ถ้าเพิ่นเฮ็ดทางใหม่ๆมันก็นั่นอยู่ เห็นได้ยินเสียงเรื่อยอยู่
คือ ผีเด็กหน่อยหลายขนลุกว่ามากกระไดเป็นยังไงค่ะ
อ้ายยายปิวนี่มื้อนั้นเพิ่นว่าน้ำข้นมีแต่ไตเทียนหมดดิ
ฮะอุ้ยขนคิงลูกอีหลีนี่
หืม
เพิ่นว่า
อยู่น้ำพ่นนี่ไต่เทียน เห็นบ่จ้า
เพิ่นฝันฝันคืนเดียวกับผม
ปาดขนลุก
เด็กน้อยเด็กน้อยจากแซวๆลงมา
หันบาดนี้คันเว้าเรื่องไต่เทียนสิเว้าได้บาดนี้เมื่อคืนนี่นะโอปอว่าเบิกทราบสีไต่เทียนเฮ็ดหยังอ้อมโพ่นเพิ่นว่าปูเรามักให้ไต่เทียนได้หลายแม่อ้วนเขาเลยว่าเอาคือสิตรงกันแท้
อืม
อยู่ซื้อกับจุดเทียนอ้อมโพ่นแม่เมื่อคืนเนี่ยนะ
เพิ่นว่าคือเป็นบุญด้วยยามนั้นเพิ่นว่า
โอ้ขนคิงลูกอืม
อืม
ไต่เทียนน้ำโพนน้ำ
เพิ่นมักกันว่าจะไต่เทียนน้ำโพ่น
เป็นบุญ แม่นตั่ว
โอ้ยขนคิงลูก
มีอยู่ก็มีเจ้าที่เจ้าทางมันก็มีแหน่อยู่นั่นล่ะ
เพิ่นมาบอกเลขว่าจ้าเพิ่นเข้าฝันบอกเลขคนบ่
บ่บอกจักเที่ยผม
บ่บอกหน้าจักเที่ย
แม่นผมบ่มักเลขนี่จั่งใดบุ
ติไปบอกผู้อื่นติ
แต่ลองเบิ่ง77เด้อ97 779แม่นล่ะ
มา
งวดนี้บ่จ้าเอาคือว่าหน้าฝันเห็นเจนุช
งวดวั่งหนึ่งหั้น
โอ้งวดบ่หันนี่
ว่ามัน
ลองเบิ่งตัวใดก็พอ
779
อันนี้มาแต่ใส่นี่ได้มาแต่ใส่นี่
เจ็ดเจ็ดเก้า
นะ
กลับหัวแน่เจ็ดเจ็ดหกน้ำแน่นอน
เจ็ดเจ็ดเก้านี่
มันคือสิซี้ตั๋วกันเว้ย
อุ้ยบ่เป็นหยังเรียกมากเฮาเนาะ
เนี่ยมันว่า เฮียพูนด้วนน่ะว่าเว้า
ฮะอิหยังก็จ้า
ผมเขียนไว้ฮอดเถียงนาเอาเรือนพู้นเดะ779นั่นน่ะ
เออฝัน
มันสิซื้ออยู่เนี่ย
ฝันบ่จ้า
พันแต่ต่องวดนี่แหม
อืม
ฝันว่าโอปอนี่ เขียนเลขให้
ครับ
เจ็ดเจ็ดเก้า
779
เขียนไปตั้งแต่โพดนี่ยางหอดเฮียน
คือจั่งมาเล่นนำผมอยู่เถียงนา
โอ้
แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นเด้อผมฝันซื่อๆ
ฟ้าเจ้าคือบ่เว้าข้อย
เออ
แต่นี่ฝันอัน
สิได้ไปซื้ออืม
อันนั้น ฝันเกี่ยวเลาฝันว่าเลาเปิดไฮโลแทงไฮโลก็ว่าบ่จ่ายจักเที่ยก็เลยบ่ถูก
อืมบาดนี้ทะเบียนบ้านมีบ่หลังน่ะหลังเนี่ย
บ่ครับ
บ่มีทะเบียนบ่เป็นหน้าอันบ่
โอ้ขอไฟเข้าทะเบียนอยู่บ้าน
อ๋อ
131
หนึ่งสามหนึ่งแต่ว่าทะเบียนบ้านอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
หนึ่งสามหนึ่งเอาลงทะเบียนบ้านไปน้ำแน่เพื่อว่าเพิ่นถามคือเก่าเนาะว่าทะเบียนบ้านอุปอเขียนเลขย่างไปหาอยู่เฮียน
เถียงอยู่เรือนมี
อืม
อืม
ซื้ออยู่หมด
ฟันเกี่ยวโอปอขนาดว่าบ่มักเลข
โอ้
ขนาดบ่มักเลข
ฝัน
แม่น
เดะนะ
ฝันเห็นผู้เนี่ย
สิซื้อบัน
ผู้เนี่ย
คือบ่เว้าให้ฟังนี่
ฝันเห็นผู้เนี่ย
อืม
โอ้
อืม
คือบ่เว้าให้ฟังแน่พ่อได้ไปหยอดเขียดบ่ถามเนาะ
อืมแล้วของก็เว้านี่บ่
อืมแต่เมียผม
ของก็เว้านี่บ่
หัวหัวแต่เว้าเนี่ยแต่ผู้ใดผมบ่เคยเว้าเด้เว้าทีแรกน่ะเมียก็บ่ทันได้
เมียก็บ่ฮู้
ของ
บ่
เมียก็บ่
ก็สอน
เมียก็บ่มัก
ขนาดเมียยังไม่รู้เลย
อืม
เมียก็บ่มักเลขเนาะ
อันแฟนเรามักซื้อเลขเด้
บ่บ่มักคือกัน
เอาก็งวดที่ว่าเจ็ดแปดนั่นเด้ที่หน้าว่า อันซื้อเจ็ดแปดแล้วฟันได้ขึ้นกกไม้ลงกกไม้น่ะนะ
เออ เพิ่นว่าได้ขึ้นต้นไม้เนาะเอานำเพิ่นก็น่าว่าซั่นจั่งใดก็ขึ้นไปตำรวจจับเขาจี้ไว้ทางหลังเนาะ
อืม อืมมันก็ขึ้นเจ็ดเก้าปานนั่นเนาะ
79
อืม
ซื้อบ่ปานนี้
ซื้อแล้วผมว่าซื้อเลขตั้งหลายงวดแล้วมาซื้อบ่บ่ถูกซ้ำ
คือ โอ้ย
งวดนี้เลยว่าสิซื้อ
งวดนี้ซื้อจั่งใดก็ซื้อ
เพราะว่า มามาเขียนให้คักโพดติ
เออ
เขียนเจ็ดเจ็ดเก้าแดงจึ้งครึ่งบ่จ้า
779
เขียนฮอดใส่ฝาเถียงเอ่อเถียงหน้าว่าติ
เขียนใส่กระดาษให้ผมมา
อื
บอกเลขว่าซั่น
อ๋อ
ม
เอาคือไปฝัน
มาพิจารณาดูโอปอเจ็ดเจ็ดเก้า
คือไปฝันเกี่ยวอีเจ้าคือว่าได้นั่น
อืม ฟันแล้วลูกมาเขียนไว้จังใดก็ฝาเถียงหน้า
แต่ว่า
มื้อรุ่นเพี้ย
บ่
มันสิ
มื้อรุ่น
สิบเก้าตรงเจ้าบ่
ผมมาเขียนเถียงนาผมเมียฮอดบ้านผมยามบ่รู้เขียนใส่เสาเรือนไว้พุ่นล่ะ
โอ้
อืม
อย่าลืม
อืม
ย้านลืม
คู่เดียวเท่านั้น
โอปอมากอยู่ว่าซั่น
คู่เดียว
เจ็ดเจ็ดเก้า
ป๊าดมาฝันคาเกียบว่าถามเนาะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้ามีเท่านั้นเอง
ถามไปถามมาว่าบ่มักเลขบ่ฝันได้เลขจักเที่ยวสั่น
อืม เอาเราคุ้มถามมาซั่น
อยู่อยู่ อยู่อยู่
ป๊าด
ซื้อไว้แน่ล่ะเจ็ดเจ็ดเก้าว่าสั่น
ซื้ออยู่
อืม
ม่วน
โอ้ยคันแม่นบอกแต่ที่แรกกับซื้อไว้แล้วแล้วเนาะ
โอ้ยซื้ออยู่โอ้ยซื้อน้ำเจ้าอยู่
สิลองเบิ่งอยู่ดอกงวดนี้ครับ
อืมตัดเด่นน้ำนอกกันเจ็ดเป็นหนึ่งได้ปะค่ะ
ลอง
จักเด้อผมบ่รู้แต่ซื้อเลขผมยังงงอยู่นะ
อ่าโอปอไปเขียนให้เพิ่นคักแถวโอปอ
จังว่าเด้อบาดนี้
สามตัวสามตัว
เราเรื่องเที่ยมันแม่นเนาะ
เราก็ถามเบิกทรัพย์มื้อเช้านี่สิบเก้ามันสิมาอีกบ่เพิ่นว่าน่ะนะมื้อเช้านี่นะจักแล้วเลยว่า
ลองเบิ่ง
เอาซั้นล่ะครับ
เอา
ค่ะ ไปแล้วบ่ค่ะบัดนี้
เอา พอแล้วแม่นบ่
ไปผม
เอาไปบ่ล่าตัวนี้
อันอันแนวปูบ่มักนั่น
ย้ำย้ำย้ำ
เออ
เพิ่นบ่มัก
พอ
เอ้ยย่ำย่ำ
แบบใด
เอาเอา
ย่ำแล้วเอาย่ำตัวไหน
อืม
เจ็ดเจ็ดเก้า
ฝันว่าโอปอมาเขียนให้ตัวใดครับ
เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แม่นแม่นตัวแบบนั้นบ่พอ
นะ
นั่นนั่นอยู่กระดาน
อืมมันตัวนั้นว่าเอาโซ่ให้เบิ่งเนี่ย
ยกยกดู
แม่นอยู่
เอาถือถือ
ยกยกยกให้
จับ
ถือ
ยก
แน่ลูกจักบาทลาเนี่ย
เจ้าบาทนะครับเฮ้ยเบอร์จักบาทนะครับ
เอ
โอ
อ นี่ล่ะ เอา
้
ยก
สูงสูงสูงจังหน่อย
อาด
อืม
บ่ได้เอาไก่ตัวเลขเอา
อืมจับอยู่หันละบัด
ครับ
อยู่แถวนี่ตัวปูเพิ่นกับเขาฟันเรื่อยอยู่เรื่อยเนาะ
โอ้โทษเด้อ ไอ้หันมาพี่ไกลๆ
ก็ค่อยค่อยหันค่อยไล่ไปเออ
หันมาเรื่อยเออค่อยๆหัน เออ
อ่าค่อยๆไล่ไป
จับนิ่งๆจับนิ่งๆ
หยุดจึก
หยุดหยุด
หยุดจึ๊กอย่าอย่า
หยุดอยู่นี่เราไม่ต้องไปใส่บัดนี่
พ่อพ่อมือบังตัวเลขครับ
บ่ต้องไปไสเลยบ่ติงเลยสิ
เออ
อืม
พ่อหยังล่ะ
เอง
พ่อเตง
พ่อเสก
พอพอเตง
ได้แต่พ่อ
พ่อเต็งบ่รู้จักชื่อ
เตพอเตง
นี่ล่ะปู่จะมาเฮ็ดศาลให้ปู่
พ่อเตงเด้อ
เจ้าของหน้าอยู่นี่นะครับมาฝันดีฝันเด็ด
เนาะค่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้คุณพ่อแต่งด้วยนะคะ
ฝันว่าโอปอไปเขียนให้เรียกเจ็ดเจ็ดเก้าพะนะพะนะเป็นสามหนึ่งมาเลขที่เราก็ซื้อดอก
ว่าสิ ลืมมีดซั่นนี่ว่าสิได้ย่างมาอีกว่าหนึ่งหั่น
โอ
เออวาส้นาฝันเนาะ
มันอยู่มาเลแห่งคักติเคยไปอยู่มาเลเซียกันบ่
ครับ
ไปทำงานเมืองนอกบ่จ้ะเอาไปไปหยังคือว่าอยู่มาเลแม่น
ว่าไปยามใดถือยามนั้นแหม
ไปยามไหนถือยามนั้น
เมียหั้นบ่ซื้อให้ซื้อทีละตัวสองตัวหนึ่ง
โทรมาให้คนทางนี้ซื้อ
อืม
ครับ
ฟันเป็นโตเลยบ่ค่ะอยู่พุ่น
เด็กน้อย
ฮะ
เด็กน้อยมาบอก
อุ้ยบ่แม่นอยู่นี่บ่ซั่น
จัก
บ่แม่นปู่เพิ่นนำไปติส่งไป
อืม